ไอ้นี่ขันฝามันนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับสาวหลักค่ะ
เมื่อใดขันฝามัน
สาวดัมซิ่ง
ผมก็นั่นแหละ
วี สอง
ที่สามนี่บ่
ไปดีหน่อยเออ
ซื้อของบัจจบานมานี่
เอามันเป็นล็อกมันดีลงหรือว่าจังไงนี่
มันหมุนได้
ฮะ
หรือว่าหนีบซื่อ
หกพัน
มันหนีบไว้ซื่อบ่
ใต้คนนั้นเราก็ยึดลง
ยอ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 ย
โอ้โหหมูตัวแท้เลย
เนาะ มันเป็นไง
เอาลงมาได้อีกนะ
มันติดหยัง
มันยึดตัวนี้เหรอ
ฝามันบ่เกี่ยวเลยล่ะฝาฝาหน้ามันแยกตัวนี้ต่างหากแม่นติ
ไป เฮ้ยมันเมียนหมูตัวนี้ หมุนเกียร์เลย
เอาคือต้องไปหมุนไอเกีย
มันมันหมุนเบิดโค้งหมดเลยนี่หมุนตัวนี้ออก แต่มันยังบิดเอาได้ไหม
แม่นบ่
แม่นบ่
ไปเยี่ยมเลย
ยังไม่ได้
ฝาหน้ามันก็บิดแต่ฝาหน้าเลยล่ะ
นี่บ่บ่บ่
เดี๋ยวลุง เดี๋ยวขอตัวยาวก่อนเดี๋ยว
ตัวนี้ของเฮาบ่นี่ บ่บัดเนี่ยบ่ ฉลอง ฉลองผลงานค่ะ เดี๋ยวดู เอ่อ ของที่สัปเหร่อสั่งมานะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะคะ ซื้อมาเก่าพันเนาะ เดี๋ยวเสียโดมเป็นคนตัดนะคะ
หมูหมู แต้มทั้งในไหม
ขาล่มบ่ ถือใส่ดีบ่ ใส่ดีบ่นี่ เก้าพันแม่นบ่ อืม บ่ผ่าน เบาอัดตู้ซิ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องดู เพราะว่าปีนี้ก็แต่งเติมไปเยอะกับกับ ชุดภายใน มาลุ้นกันว่าจะเกี่ยวเขาได้บ่ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกกับการทำตู้ ปกติก็เปลี่ยนแต่น้ำตู้เปลี่ยนนี่ซื่อๆพี่น้องพี่น้องปีนี้รื้อลงเบิดเลย กับบ่ฮู้ว่าผลมันสิเป็นจั่งใด ไปคนเฮา มันก็ต้อง ก่อนสิเป็นมันก็ต้องลองกันแหละเนาะพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดรู้มันเป็นแต่เกิดดอก เฮาค่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จากปีนี้เออเฮ็ดบ่ผ่าน ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ แก้มือใหม่ไปเรื่อยๆ ช่างหมูวันนี้ เอาให้ได้ฟังเสียงเด้อมื้อแลง
เอาให้ได้ฟังเสียง
ใส่กล้วยบ่นี่
เอาใส่มาแล้ว
เอาคือไปสั่น
ไฟมันบนี่
ไฟ
มันทั้งเชื่อมสามตู้เนาะ
หืม
เชื่อมสามตู้เนาะ
ไฟบ่พอนะ
เชื่อมสองตู้เนาะ หัวมีอยู่สองหัว
แล้วกูก็ซื้อมาหัวนี่เลย กูพูดหัวเดียวกันเลย
แม่นบ่ แต่เขาว่ามันทนอยู่ดิตัดเหรียญจนว่าแล้วเนาะ
อารมณ์แห้งอ่ะขวดเดียวก็แตก
เห็นแต่เจ้าว่ามันบ่ทนบ่ทนขอยก็ลองตัดเหรียญเบิ่งอยู่ว่าเป็น
ตาเล็กตาเหล็ด
ตัดตัดเหล็กตัดเหล็กตัดพืช
เอาให้ได้ฟังเสียงเด้อมานี่
เห็นท็อกมาเนี่ย
ถึกเลขบ่พะยาย มันออกแปดสามบ่เลขลาง เลขลางแปดสาม บ่ฮู้ มันพันละออก ไผถึก มุยเปิดนะ ถึกหลายบ่ บ่ขาดห้าร้อยดอกเนาะ โอ้ยเอาลงเลย สมดุลกันแล้วนี่ เหลือ ฟึบฟึบฟึบ จวดจ่อยวะนี่ ปิดหูน้ำมัน
ศูนย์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 
หืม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 
หายหมด
วันนี้ก็จะได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ สรุปวันนี้เทอร์โบไม่เสร็จนะคะ เทอร์โบไม่เสร็จ บ่ได้ฟังเสียงดอกมื้อนี้ ว่ารอฟังเสียงอยู่ เพชรเพชรที่เราไปซื้อน้ำแข็งนะสิบบาท สิบบาท ใส่แมสน้ำเด้อ ใส่แมสด้วยไปซื้อน้ำแข็งสิบบาท
ยิงไว้ก่อนป่ะ
อย่าไปบอกสูตรเขาสิ
เสี่ยหมูก็ยังไม่ กลับค่ะทำไม่เสร็จวันนี้ ของมาคำผดบ่เหลียวพี่น้อง วันนี้ไรกะมือนกะถาฟังเสียงกันอีกเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็นับถอยหลังค่ะ นับถอยหลัง รอวันข้าวสุก รอวันข้าวสุก แถวใดมีข้าวเบาหลายๆก็ ฝากติดต่อมาได้ เอฟ ซี พร้อมตัดราคา เดี๋ยวจะไม่กับจะได้กับพบพรคลิปต่อไปคลิปใหม่เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า